บทที่ หก โอม พินิจมหาพิจารณา ปองสิทธิ์เห็นจิตงามกำลังเขียนหนังสือ คิดว่าทำรายงานอยู่ แต่เมื่อเข้าไปใกล้เห็นว่าจิตงามกำลังเขียน จดหมายลูกโซ่ ซึ่งต้องเขียนถึง ยี่สิบห้า คน และต้องส่งไปให้เพื่อนทางไปรษณีย์ ยี่สิบห้า ฉบับให้เสร็จภายใน เจ็ด วัน ปองสิทธิ์พยายามโน้มน้าวใจจิตงามให้เข้าใจว่าการกระทำดังกล่าวไร้สาระ และเป็นการเสียเวลาโดยเปล่า ประโยชน์จิตงามไม่เชื่อ และพยายามเขียนต่อไปทำให้เกิดการโต้เถียงกันคุณพ่อและคุณแม่จึงช่วยอธิบายให้จิตงามเข้าใจว่าการเขียนจดหมายลูกโซ่มีมานานแล้ว ใครก็ตามที่หลงเชื่อก็จะต้องเสียเวลาเขียนจดหมายไป ดังนั้นพวกเราจึงไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องเป็นคนมีเหตุผล รู้จักไตร่ตรอง และพิจารณาให้ถี่ถ้วนไม่ เช่นนั้นอาจกลายเป็นเครื่องมือของคนไม่หวังดีได้ และถ้าเราทำแต่ความดีแล้วสิ่งดีๆ ย่อมเกิดขึ้นแก่เราเสมอ